วิทยาลัยสงฆ์จันทบุรี มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตรนะครับ ซึ่งเป็นการศึกษาดูงาน กิจกรรม ส่งเสริมการเรียนรู้กับศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ ที่เรือนจำชั่วคราวเขาระกำ อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด ซึ่งจะทำให้นิสิตนั้นได้เรียนรู้นอกสถานที่นะครับ เป็นการลงสู่ภาคปฏิบัติเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจพอเพียง ทฤษฎีของพระราชานะครับ และก็ที่เกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลนะครับ แล้วก็จะนิสิตได้ลงพื้นที่ได้ดูว่าที่เรือนจำชั่วคราวเขาระกำแห่งนี้นะครับ มีนักโทษชั้นดีนะครับ มีการสานต่อศาสตร์พระราชานะครับนิสิตก็จะสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ ซึ่งจะสอดคล้องกับรายวิชาที่มีการเรียนการสอนอยู่จริงนะครับ ก็คือการบริหารการพัฒนาและการบริหารโครงการ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับ วันนี้นิสิตชั้นปีที่ 2 และปีที่ 3 ของวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรี ได้มาชมนะครับ ได้มาทัศนศึกษาได้เรียนรู้นะครับ การปฏิบัติที่เห็นผลจริง ซึ่งเรือนจำชั่วคราวเขาระกำนั้นถือว่าเป็นทัณฑสถานต้นแบบนะครับ เป็นทัณฑสถานต้นแบบที่มีการนำเอาศาสตร์พระราชานะครับมาปรับมาประยุกต์ใช้ และก็เกิดให้เห็นผลจริงในวันนี้ หวังว่านิสิตนะครับที่มาศึกษาเรียนรู้จาก เรือนจำชั่วคราวแห่งนี้นะครับ จะนำไปปรับประยุกต์ใช้นะครับ ให้สอดคล้องกับวิชาที่มีการเรียนการสอนที่วิทยาลัยสงฆ์เป็นอย่างดีครับ